การนั่งสมาธิเราก็เรียกกันสั้นๆว่านั่งสมาธิเนาะ ก็คือการนั่งขัดสมาธิเข้ามานั่นแหละนะ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสบอก ตั้ง คู่ขาเข้ามาตั้งกายตรงดำรงสติเอาไว้ให้มั่น แล้วก็ดูลมหายใจ นะ หายใจเข้าก็รู้ คือให้รู้ที่จริงไม่ใช่ให้คิดนะ ไม่ใช่คิดลมหายใจถ้าคิดลมหายใจมันจะเป็นอีกเรื่องอื่น นะก็คือดูของจริงนะแต่ถ้าเราคิดมันไม่จริงนะ ถ้าเราคิดเราหายใจเข้าแต่เราคิดว่าหายใจออกก็ได้ เราหายใจออกเราคิดว่าหายใจเข้าก็ได้เห็นไหมเพราะความคิดมันไม่ตรงกับความจริงแต่ความจริงมันเป็นปัจจุบัน มันเป็นปัจจุบันขณะที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเฉพาะหน้านะ ต้องเป็นเกิดเฉพาะหน้านะใหม่ๆสดๆตรงนั้นนะก่อนนั้นก็ไม่ได้หลังนั้นก็ไม่ได้นะเหมือนเรา อาจจะคาถาท่านอุปมาดีท่านบอกเหมือนแมว แมวกำลังจะตะครุบหนูมันจ้องจะจับหนู หนูยังไม่มามันกระโดดตะครุบ หนูมายังไม่ถึงเนาะกระโดดตะครุบก็ไม่ได้ตัวหนู พอหนูมาแล้วหนูวิ่งเลยไปกระโดดตะครุบก็ไม่ได้ตัวหนู ต้องตะครุบให้พอดี การ กาละเทศะพอดี การปฏิบัติสมถะวิปัสสนาทุกอย่างนั่นแหละ นะต้องเป็นปัจจุบันเท่านั้นขณะปัจจุบันจริงๆขณะนั้นจริงๆนะไอ้ที่เราโดนหลอกกันอยู่ทุกวันนี้เราโดนอดีตอนาคตนะมันหลอกส่วนใหญ่แล้วเป็นอดีตอนาคตหลอก บางคนเกิดมาตลอดชีวิตมุ่งมั่นนะ หาทรัพย์หาเงินหาทองคิดคิดคิดเรียกว่านอนก็คิดตื่นก็ทำเนาะ เนี่ยก็เรียกว่าคิดจนตายนะเขา ก็ได้สิ่งนั้นตามเรื่องไป ได้สิ่งนั้นตามความคิดตามสัญญาที่วาดเอาไว้วาดแผนไว้ นะเพราะนั้นเขาก็จะตายเปล่าแม้จะมีทรัพย์มากหรือน้อยมากก็ตามน้อยก็ตาม เขาก็ตายเปล่าเขาจะไม่ได้สิ่งที่เป็นปัจจุบัน นะเพราะเขาอยู่กับความคิดทีนี้ถ้าคนสูงวัยเป็นคนแก่คนเฒ่า นะเพราะว่าคิดไปอนาคตไม่ออกแล้ว จิตร่างกายมันไม่นำพาไปอย่างนั้น ก็จะคิดถึงอดีต คิดถึงอดีตนึกคนแก่ทำไมถึงจำอดีตแม่น ทำไมถึงจำอดีตได้แม่นเพราะว่า เขาจะจำอดีตได้แม่นนะอนาคตเขาไม่มีหวังแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาคิดได้น้อยเพราะนั้นรวมความแล้วก็คือ ตั้งแต่เด็กไปจนแก่ ก็ได้คิดได้แต่อดีตกับอนาคตไม่เห็นปัจจุบันสักทีเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นปัจจุบันเนี่ย ในวันหนึ่งหนึ่งเนี่ย เราเห็นที่เป็นปัจจุบันจริงๆนะวันละแค่ชั่วโมงเดียวนี่ก็สามารถทำให้แจ้งมรรคผลได้แล้ว นะไม่ต้องพูดถึงทำเยอะนะแค่ทำชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดแล้วแต่พระพุทธเจ้าตรัสน้อยกว่านั้นอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำแค่ชั่วคู่ชั่วคราว นะทำแค่ชั่วลมหายใจเข้าครั้งหนึ่ง ชั่วแค่ไก่กระพือปีกชั่วที่เราดูดสูดของหอมเราดมยาหอมสูดกระปื๊ดเนี่ยชั่วแค่นี้นะ ทำจิตให้สงบได้เห็นความสงบแค่ชั่วแค่นี้พระพุทธเจ้าตรัสถึงขนาดว่า เราชื่อว่าไม่กินข้าวไม่ฉันข้าวของชาวบ้านให้สูญเปล่าโอ้ ลองคิดดูซิว่าอานิสงส์มากแค่ไหนลองคิดเอาเถอะ นะแล้วพระองค์ก็บอกไม่ต้องกล่าวไม่ต้องพูดถึงว่าทำให้มากจะมีประโยชน์ขนาดไหนว่างั้นเถอะ นะเพราะตรงนี้เราเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอะไรเนี่ยพระองค์ไม่ได้ตรัสเล่นๆนะ คือพระพุทธเจ้านี่พูดเล่นพูดหัวพูดเพ้อเจ้อไม่มีนะตลอดพระชนชีพเนี่ย แม้แต่พูดสลับกับคำก็ยังไม่มีเลยนะไม่ต้องกล่าวถึงว่าพูดเพ้อเจ้อนะ เช่นแม้แต่พูดเขาพอจะพูดไปแล้วพระองค์บอกโอ้ขอโทษหลง หรือพูดสลับกันแบบหลงซ้ำคำไม่มีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านี่ ผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ว่างั้นเถอะ จึงเป็นศาสดาของสัตว์ของชาวโลกได้ นะแล้วก็การเกิดของพระพุทธเจ้านี่เกิดยากนะเกิดยาก นะการเกิดเป็นเทพเป็นเทวดานี่ไม่ได้ยากอะไร นะสร้างกุศลผลบุญ ต่างๆรักษาศีลอะไรก็ ทำสมาธิก็สามารถเกิดเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ได้แล้ว แค่รักษาศีลนี่ก็ยังได้นะรักษาศีลเพราะว่าในมันมีในเมถุนสังโยค นะ เมถุนสังโยคที่กล่าวไว้บางคนบางท่าน นะรักษาศีลรักษาตบะเดชะต่างๆ ประพฤติพรหมจรรย์อยู่เนี่ยเพราะปรารถนาอยากจะกลายเป็นเทพ อยากจะกลายเป็นเทพเป็นเทวดาผู้มีอานุภาพมากมีฤทธิ์มาก เนี่ยขนาดนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นไม่บริสุทธิ์ นะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ที่เศร้าหมองเขาจะไม่พ้นไปจากทุกข์ ขนาดนั้นเลยแสดงว่าเรื่องของการพ้นทุกข์มันสำคัญมากแต่เขาก็จะได้อย่างนั้นนะได้ตามที่ความปรารถนาก็ความต้องการนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อจิตของเรา ปักลงไปในสิ่งใด ยึดลงไปในสิ่งใดตรงนั้นมันจะเป็นภพ พระพุทธเจ้าบอกจะเป็นภพเป็นภาวะเป็นภาวะเป็นภพสร้างความมีความเป็น ทีนี้พอไม่ปล่อยถ้าภพนั้นไม่ถูกปล่อยถูกยึดถูกถืออยู่อย่างนั้น ยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นสัตว์เป็นธาตุเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุอะไรก็ตามเถอะ ยึดถือตรงนั้นสิ่งนั้นจะเป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นจะถูกเมื่อถูกยึดถือแล้วจะเป็นนะ เขาก็จะสร้างภพวัฏฏะก็จะยาวนานออกไปไม่จบไม่สิ้น มันเป็นกฎธรรมดานะไม่ต้องไปนึกถึงว่าเป็นเรื่องดีเรื่องเลวอะไร นะมันเป็นกฎธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าภาวะต่างๆสัจธรรม สัจธรรมแปลว่าก็คือกฎของมัน กฎของสัจจะมันเป็นอย่างนั้นมันต้องเกิดจากมันต้องมีเหตุให้เกิด นะเหมือนเราตีระฆังนะ เราตีระฆังตีฆ้องเป่าปีตีกลอง นะเรา ตีมันถึงดังนะเราต้องไปมีผัสสะไปกระทบสิ่งนั้นมันถึงเกิดรูปก็ตามนามก็ตามแต่รูปนั้นมันอาจจะช้า อาจจะเกิดช้าตั้งได้นานหน่อยหนึ่งแต่ไฟนามมันเร็วมาก มันเร็วมากแต่มันก็เป็นภาวะเป็นสัจจะชนิดหนึ่งเหมือนกัน เพราะเรียกภาวะฝ่ายนามธรรม นะก็จะมีความต่างจากรูปธรรมบ้าง นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยกันอิงกันพึ่งพิงกัน นะพึ่งพิงอาศัยซึ่งกันและกัน นะ เพราะนั้นตรงนี้แหละมันมีสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาการสมัยใหม่และก็สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ มันไม่มีน้ำหนัก ไม่มีปริมาตรนะมองไม่เห็นวัดไม่ได้ แต่มันมีแต่มันก็มีกับสิ่งที่มันสามารถวัดได้ นะถ้างั้นแหละ เราก็ ต้องอาศัยปัญญาระดับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจะรู้สิ้นเชิงนะทีนี้เรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องว่าง่ายหรือยากพระพุทธเจ้าจะไม่สอนเรื่องที่คนปฏิบัติไม่ได้ คนที่ปฏิบัติไม่ได้ประพฤติไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่สอนนะพระเจ้าไม่สอนมีอยู่ 3-4 อย่างที่พระพุทธเจ้าไม่สอน นะมีสมาธิอยู่ชนิดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าไม่สอนนะเหมือนที่พระอานนท์ถามนะตรงนั้นก็เหมือนกันนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนนะ ที่พระอานนท์ถามแล้วก็ตอบพระอานนท์เป็นข้อๆไป พวกสัญญาที่มันไม่เป็นนู่นไม่เป็นนี่ไม่เป็นนี่มันมีไหม พระพุทธเจ้าก็ไม่สอนเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องที่บุคคลเข้าถึงมรรคผลนิพพานแล้วก็รู้เอง มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เป็นไปทั่วไปนะ แล้วก็มีสมาธิบางชนิดสมาธิบางชนิด ไม่รู้ใครเป็นผู้ถามพระพุทธเจ้าพระองค์ตอบว่ามี ตอบว่ามีแล้วพระองค์ก็ไม่เฉลยนะแล้วก็ไม่ได้กล่าวไม่ได้บอก คงเป็นสมาธิที่ลึกลับซับซ้อนจนคนในโลกไม่สามารถจะรู้ได้นะพระเจ้าเรา ดังนั้นแหละเอาสิ่งที่สอนนี่คือสิ่งที่ปฏิบัติได้ พระพุทธเจ้าจะสอนแต่สิ่งที่ปฏิบัติได้แล้วก็ใครปฏิบัติได้ คนมีกิเลสนี่แหละคนที่ประพฤติคนธรรมดามีกิเลสนี่แหละ คนยังมีโลภโกรธหลงเนี่ยมีรักมีโกรธมีโลภมีหลงเนี่ย มีอิจฉาริษยานี่แหละนะ คนเหล่านี้แหละในระหว่างที่กิเลสมันเกิดมันยังปฏิบัติไม่ได้หรอกเนาะ เพราะว่ากิเลสมันเหมือนพายุมันก็ฝุ่นตลบเข้าตาเราเราก็มองไม่เห็นแต่มันไม่ได้กิเลสมันก็ไม่ได้เกิดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้เกิดตลอดปีตลอดชาติเนาะมันก็เกิดตอนมันมีผัสสะเหมือนกัน ตอนที่มันทำงานนะมันทำงานถ้ามันเกิดตลอดปีตลอดชาติไม่มีช่องว่างเลยมันก็เป็นอัตตา นะไม่จบไม่สิ้นมาแต่ภพไหนภพไหนไปมันก็เป็นอัตตาแต่มาทุกอย่างมันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ตนแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนแต่เกิดจากเหตุปัจจัย แล้วเหตุปัจจัยก็เกิดจากเหตุปัจจัยต่อๆเหตุปัจจัยก็เกิดจากเหตุปัจจัยต่อๆนะเป็นเหตุปัจจัยที่เราทำก็ดีเหตุปัจจัยที่เกิดจากกรรมก็ดี เหตุปัจจัย ที่เกิดมาจาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรนะเป็นเรื่องของธรรมชาติอะไรก็ตาม ถือว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยจะเป็นรูปก็ตามเป็นนามก็ตาม นะมันมีความซับซ้อนมากนะถ้าเป็นฝ่ายที่เป็นทางจิตใจทางฝ่ายจิตใจบุคคลเขาเรียกปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทแต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วไปทั้งฝ่ายคนด้วย ทั้งฝ่ายวัตถุธาตุโลกธาตุนะ เป็นอะไรก็ตามที่เป็นวัตถุแตะต้องได้ก็ดีใหญ่โตมโหฬารจนแตะต้องไม่ได้ก็ดี อันนั้นเขาเรียกอิทัปปัจจยตา เพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเรียกอิทัปปัจจยตาถ้าเป็นเรียกปฏิจจสมุปบาทนี่มันอาศัยกัน เดี๋ยวได้ยกตัวอย่างง่ายๆยกตัวอย่าง สมมติตาเราเอาหูเอาหูเนาะเราพูดตามาเยอะแล้ว หูเราได้ยินเสียง ตอนได้ยินปั๊บที่ได้ยินกระทบแรกที่มันผัสสะกระทบครั้งแรกปฏิฆะผัสสะนี่ผัสสะรุ่นรุ่นรุ่นด้วนด้วนนี่ ปั้งขึ้นมาตรงนั้นความได้ยินทางหูนะอันนั้นเป็นเสียงบริสุทธิ์เลยนะเป็นเสียงถ้าดับตรงนั้นไปเนี่ยมันเหมือนนิพพานเลยนะดับปุ๊บคือปรุงแต่งไม่ทันเป็นจิตก่อนสำนึกก็แล้วกันนะแต่พอกระทบปั้งขึ้นมาอุ้ยเสียงคนนี้มันเป็นเสียงที่คนที่เราไม่ชอบนี่ เห็นไหมดูให้ดีนะ อันนี้ที่รู้สึกว่าชอบไม่ชอบนี้ที่จริงถ้าสติไวมีสมาธิดี มันดึงมาสัญญามานะมันดึงประมวลสัญญาจำได้จากที่เคยเก็บเอาไว้ ไอ้ส่วนหน่วยความเก็บตรงนั้นก็เรียกว่าอนุสัยเรียกความจำก็ได้เรียกความจำมันจำได้แต่ว่าตรงนั้นพระเจ้าเรียกสัญญาเพราะมันมั่นหมายมันจำได้วันนี้เป็นเสียงที่เราไม่ชอบเป็นคนที่เราไม่ชอบพอได้ยินเสียงก็ กระทบขึ้นมาทางหูเนี่ยนะพอเกิดความรู้ขึ้นมาไปดึงสัญญาแต่เราไม่พูดสัญญาพระพุทธเจ้าจะมามักจะไม่ค่อยตัดตรงนี้ยกเว้นพระองค์จะตัดเฉพาะเจาะจงพระพุทธเจ้าจะตัดข้ามไปเลยว่า พอเกิดเสียงขึ้นมาก็เกิดความรู้ทางหู ความรู้ความรู้สึกอ่ะความรู้สึกจะมีอยู่สามอย่างพอเสียงกระทบปึ้งนี่ยังเป็นเสียงบริสุทธิ์อยู่นะที่กระทบเป็นเสียงของใครอะไรยังเป็นเสียงเป็นการทำหน้าที่ของหูตรงๆนะ เป็นการทำหน้าที่ของโสตธาตุโสตวิญญาณธาตุตรงๆเลยแต่พอเกิดความรู้ว่าอีนี่ นั่นน่ะตรงนั้นล่ะมันยึดถือไปเรียบร้อยแล้วนะตรงนั้นเป็นนันทิเป็นฉันทะราคะตัณหาเราใส่ใจอย่างเร็วเป็นสายฟ้าแลบเลยนะใส่ใจว่าอีนี่พอในนั้นน่ะพออีนี่ขึ้นมาเนี่ย ตรงที่อันเนี้ยคำอุปมานะ อีนี่ไอ้นั่นอะไรก็ตามตรงเนี้ยนั่นคือการปักใจเป็นอัตตาเลยนะในนั้นมันเพราะในนั้นมันมีอุปธิในการแบกทรงไว้แบกทรงนะมันมีข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ว่าคนที่เราชอบไม่ชอบต่อให้คนนั้นเราไม่เคยเห็นก็ตามเราไม่เคยเห็นเลยแต่เสียงตรงนี้มันเป็นเสียงที่มันไม่ถูกใจเราเนี่ยสมมติว่าเป็นเสียงที่เรายังไม่รู้มาก่อนไม่ต้องดึงสัญญาก็ได้ไม่ต้องดึงสัญญามาก็ได้เกิดตรงผัสสะตรงนี้เลยทำไมต้องมาตีเสียงเอาอีตอนนี้หรอตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เขาต้องทำอะไรอย่างเงี้ย เราให้เงื่อนไขอะไรขึ้นมาแล้วมันจะมีตรงนั้นพอเกิดความไม่พอใจตรงนั้นอ่ะในตรงนั้นที่พอเกิดการกระทบทางหูนี่มันจะมีสิ่งสามอย่างเกิด นะเรียกสุขบ้างทุกข์บ้างอทุกขมสุขบ้างไอ้สามอย่างตรงนี้เขาเรียกว่าเวทนา เวทนาแปลว่าความรู้สึกรู้สึกมันจะมีอยู่สามองค์เท่านั้นแหละในโลกธาตุนี้ ถ้ารู้สึกชอบรู้สึกไม่ชอบสุขบ้างทุกข์บ้างหรืออทุกขมสุขเนี่ยยังไม่ได้ใส่ใจเนี่ยถ้าชอบก็เป็นอภิชฌาถ้าไม่ชอบก็เป็นโทมนัสถ้าไม่ใส่ใจ ถ้าไม่ใส่ใจ ก็เป็นอวิชชาก็เป็นโมหะเป็นโมหะเห็นไหม เพราะนั้นแล้วมันพร้อมที่จะเกิดตลอดเวลาถ้าเราไม่มีสติทีนี้พอเกิดอาการว่าคนนั้นชอบไม่ชอบตรงนั้นอ่ะ มันเป็นเวทนานะเวทนาและเวทนาพอมีชอบไม่ชอบมันถูกยึดถือเรียบร้อยไปแล้วนะมันเป็นอุปธิเป็นอุปทานแล้วอุปทาน แล้วในนั้นเราไม่มีปัญญาตรงนั้นปัญญาจะไม่เกิดเพราะว่ามันจะเป็นอวิชชามันทำงาน นะถ้าเราเห็นตรงนั้นเราเห็นความจางคายเห็นการตั้งเห็นการทำงานของขันธ์ของโสตธาตุเนี่ยของเสียงของสิ่งที่ผัสสะกระทบถ้าเราเห็นตรงนั้นได้นะเป็นพระอริยเจ้าทันทีเลยนะอย่างน้อยจะเป็นธรรมานุสารี เป็นธรรมานุสารีจะเป็นพระอริยเจ้าแล้วตรงนั้นอ่ะจะไปต่อไม่ได้มันจะเดินทางต่อไม่ได้ ความเป็นคนเป็นสัตว์ความยึดถือตรงนั้นจะดับตัดตรงไปตรงนั้นอันนี้เขาเรียกว่าดับตั้งแต่ผัสสะหรือว่าดับที่เวทนา ถ้าไปถึง เลยนั้นไปอีกไปถึงตัณหา ถึงความทะยานอยากของจิตที่อยากจะไปแก้ไขอยากจะไปทุบอยากจะไปตีว่ามันอยากจะให้มันไปแต่ถ้าเห็นตรงนี้ทันนะเห็นตรงนี้ทันแล้วก็จางคลายตรงนี้ทันก็ยังทันนะ ก็ยังดับได้นะแต่เขาเรียกว่าดับได้ที่ตัณหา นะแต่ถ้าถึงอุปาทานนี้ดับยากนะถึงอุปาทานหนึ่งปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นภาษาพระเขาเรียกว่าเป็นชาติหน้าไปแล้ว เขาเรียกชาติหน้าเพราะจิตมันจะแบ่งออกเป็นสามกาล จิตก่อนสำนึกจิตสำนึกแล้วก็จิตหลังสำนึกไอ้จิตก่อนสำนึกเราจะคุมไม่ได้อวิชชาสังขารวิญญาณพวกนี้เราคุมไม่ได้ นะแต่จิตสำนึกเนี่ยนะตั้งแต่ผัสสะเนี่ยนะตั้งแต่ผัสสะเนี่ยเวทนาเนี่ย ตัณหานี่เราคุมยังคุมได้อยู่นะคุมได้มันรู้สึกได้จังๆแต่ไปถึงอุปาทานถึงภพถึงชาติเราก็คุมไม่ได้มันเป็นชาติหลังเพราะนั้นเขาจึงพูดว่าชาติก่อนชาติหน้าชาติหลังแล้วคนก็ไม่เข้าใจอีกพอพูดตรงนี้มาก็ไปนึกแบบพราหมณ์นะไปนึกแบบชาติก่อนนู้นร้อยชาติพันชาติชาติหลังก็นู้นหลังอย่างก็ไม่เข้าใจอีกปฏิบัติไม่ได้อีกแต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นสันทิฏฐิโกมปฏิบัติได้เห็นได้เลย ปฏิบัติได้แต่สำคัญที่สุดนะไอชาติก่อนก็ไม่ต้องสนใจชาติหลังก็ไม่ต้องสนใจให้อยู่กับปัจจุบันนี้ให้อยู่กับปัจจุบันแล้วมันคุมได้หมดมันจะคุมได้หมด นะเพราะว่าปัจจุบัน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 เนี่ยถ้าเราเห็นปัจจุบันปัจจุบันดับดับไปปัจจุบันดับไปปัจจุบันดับไปมันจะไม่มีอดีตนะมันจะไม่มีอดีตถ้ามันมีอดีตทำไมพระโสดาบันจึงตกนรกไม่ได้ลองนึกภาพสิ เพราะท่านไม่มีอดีตไงเพราะว่าท่านเห็นเป็นการทำงานของขันธ์ของธาตุอายตนะพอทำไปแล้วดับทำแล้วดับแล้วดับมันจึงไม่มีฝังเป็นอดีตมันไม่ได้ฝังเป็นอนุสัยมันเป็นโพธิมันเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ดับทุกข์มันจึงไม่มีตัวคนตัวสัตว์ตัวคนตัวบุคคลเราเขาไปตกนรกไงดังนั้นแหละพระโสดาบันจึงปลอดภัย 100% เลย เพราะอะไรเพราะว่าท่านหายตัวก่อนไงหายตัวก่อนพูดเหมือนพูดเล่นนะแต่พูดจริงที่สุดเลยนะ คือหายตัวก่อนคือมันเห็นแต่เป็นธาตุเป็นขันธ์อายตนะนะเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารมันก็เลยหายหายไปหายไปดับไปหายไปเกิดดับเกิดดับเกิดดับเห็นแต่การเกิดการดับ แต่ถ้ามีเราโกรธโกรธโกรธ ลองสมมุติว่าเอากลับกันกับโสดาบันเนาะพอเราได้ยินแล้วไม่ชอบใจอีกคนนี้เราก็โกรธนั่นน่ะมันยึดถือไปเรียบร้อยแล้วนะมันยึดถือครบถ้วนเลยนะในนั้นมันมีขันธ์มีอะไร ครบถ้วนหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็ไปเพื่อตกนรกเอง ไม่ต้องเอานรกมีไฟเผายมพบาลหรอกนรกจริงๆมันคือนรกทางปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนั่นเนี่ยนรกแท้จริงนรกที่สัมผัสได้ นรกที่เห็นได้นะแต่ตกนรกตรงนี้แล้วถ้ามีนรกตรงนั้นไม่ต้องพูดถึงมันตกแง่แก่อยู่แล้วเพราะอย่างนั้นเราเอานรกจริงก่อนนรกแบบความเชื่อเอาไว้ก็ได้ นะเราอย่าปฏิเสธนะเราไม่ต้องปฏิเสธโลกนี้โลกหน้าหรอก นะแต่อันนี้มันจริงกว่าไงมันเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้มันหิวอยู่เดี๋ยวนี้จะไปกินชาติหน้ามันไม่ใช่หิวเดี๋ยวนี้ต้องกินเดี๋ยวนี้เจ็บเดี๋ยวนี้รักษาเดี๋ยวนี้ทุกเดี๋ยวนี้แก้ไขปฏิบัติตรงนี้ให้ดับแต่ต้องใช้เครื่องมือพระพุทธเจ้านะถ้าเราใช้วิธีการโต้ตอบปฏิกิริยาการโต้ตอบเนี่ยมันจะเป็นกิเลสล้างกิเลสน้ำสกปรกล้างน้ำสกปรกมันจะจบไม่เป็น นะจำความลับตรงนี้ไว้ให้ดีนะ นี่แหละเป็นทางที่พระพุทธเจ้าสอนมากที่สุดบอกที่กล่าวมากที่สุดกล่าวเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งนะคิดดูนะอันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเนาะอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาปรารถนาให้เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน